โอ้ยกูตกใจนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมอสมาได้มีโอกาสมาเที่ยวหรือว่ามาอบรมกับคุณจีวรด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะคือจะแกล้งค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังแบบ กลุ่มกลิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรกำลังแบบได้ที่นะคะแต่ว่าเราจะเอาไอ้นี่ค่ะทุกคนเสียงที่จะแบบผ่านบลูทูธนะคะ ไปเปิดใส่นะคะคือเหมือนแบบว่าดูซิว่าทุกคนน่ะถ้า ได้ยินเสียงเนี่ยที่มอสซ่อนไว้เนี่ยจะแกล้งแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขาจะตกใจไหมแล้วก็จะมี reaction ยังไงบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปแกล้งระดับอาจารย์อาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าจะสำเร็จไหมแล้วก็ทุกคนจะแบบเบอร์ไหมแล้วก็จะแบบจะโดนด่าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคนตามมาไปดูเลยนะไป ไปไป
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ยิงมาเป็นปีแล้วพี่
อะไรวะ โฆษณาไป เฮ้ย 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 โอ้โหกูตกใจแทบตาย ได้ไงวะ
เออใครเปิดอ่ะ
โอ้โห ตายแล้วกู
ถ้าอยากถ้าอยากอยากจะได้ การ
โอ้โห
การดีต้องหา
โอ้โห แทบช็อกเลยเมื่อกี้
จีวรสุ
ฮะใช่เปิด
จะเริ่มต้นกันนะพี่เข้าบัญชีดูดิจีวรขาย
เนี่ยเปิดลำโพงตรงเนี้ย
ตัวเพชร
ไอ้แทบช็อกเลย
ไอ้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  ลู่วิ่งที่มี
โอ้โห
สีแดง
อย่างคือว่าใหญ่ ถ้าไม่ขายสายพานจริงๆอ่ะ
ถ้าจีวรถ้วยนี่คุณเอามาแล้ว
กองนะ
กับแหน่เจ้า
กว้างเหมือนกันนะ
เจ้านี่ลาวนะ อย่าบอกนะว่าไอ้มอสไอ้มอส
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ตกใจ คนเดียว
ดีดีเลย ดอกนี้ดอกนี้นะ
เล่นกันเองนั่นแหละ
ดีไม่น่าแค่ที่ผู้หญิงนะผู้หญิงโดดล็อกคอนะพวกนี้ไม่ตีกันเลย
โอ้โห